สวัสดีครับ พบกับเก้น Bike and Eat อีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะพามาขี่รถเล่นเส้นคลองโคนกันนะฮะ เป้าหมายมุ่งหน้าไปสู่หาดเจ้าสำราญเพื่อหาข้าวเย็นทานกับแฟนผมเองนะฮะ ไปกับเจ้า Vstrom 650 นะครับผม เป็นทริปแบบฉุกละหุกนะฮะ อยากไปก็ไปเลยนะครับ แต่เส้นคลองโคนนี่ผมบอกเลยว่าขี่รถสนุกเลยนะฮะ ทั้งทางโค้งทั้งวิวบรรยากาศ เราไปออกเดินทางช่วง 4 โมงนะครับ แดดก็ไม่มีแล้วอากาศกำลังดีเลยนะฮะ อ่ะ ทางเป็นยังไงลองมาชมคร่าวๆกันดูนะครับผม เนื่องจากเราสองคนออกเดินทางช่วงเย็นนะครับ ทำให้เวลาที่เราขี่ไปเนี่ยรถที่เขากำลังเดินทางกลับเนี่ยสวนกันไปเยอะมากนะฮะ แต่เส้นทางที่เราไปเนี่ย แทบจะเรียกว่ารถโล่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยขี่สบายๆกันเลย แดดก็ไม่มีวิวก็ดีนะครับผม ถือว่าเป็นเส้นที่ น่ามาขี่รถเล่นละฮะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากด้วยนะครับผม พอเราผ่านยุ้งเกลือคาเฟ่นะครับ เราก็เลยเข้าไปแวะซะหน่อยแต่ดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะทัน แต่ก็ขอเสี่ยงสักนิดนึงเข้าไปถามเลยดีกว่า
ปิดแล้วเหรอจ๊ะ
ตามคาดนะครับ พนักงานบอกปิดแล้วนะฮะ ก็พลาดกันไปนะครับ งั้นเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า ไปหาอะไรกินตามเป้าหมายที่หาดเจ้าสำราญต่อครับผม ตั้งแต่ได้เจ้า Vstrom 650 มานี่ การเดินทางของผมกับภรรยาก็ รู้สึกว่ามันง่ายไปหมดเลยครับ ทั้งขี่สบาย control ง่าย นี่ขนาดมาเจอทางลูกรังนะฮะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ ผมก็ไปโดยไม่หวั่นใจเลย เพราะมั่นใจในสมรรถนะของเจ้า Vstrom นี้เต็มที่อยู่แล้ว พอไปถึงหาดเจ้าสำราญนะครับ เราก็เลาะซ้ายเลยนะครับ หาร้านทานกัน เพราะว่าไม่ได้ตั้งเป้ามาจากบ้านเลยก็คือกะมา ขี่รถหาเลยนี่แหละ จนมาได้ร้านนี้นะฮะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ ไปชมกันเลย ตอนนี้ผมมาที่ร้านอาหาร Happy Camp นะครับ ที่หาดเจ้าสำราญนะฮะ feel แบบแคมปิ้งนะฮะริมทะเลนะครับ ดูดิบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ5:30นะฮะ ออกจากบ้านมาประมาณ4 โมงนะครับ อ่ะปิดกี่โมงจ๊ะเนี่ย
ครัวปิด4 ทุ่มค่ะพี่
อ๋อปิด4 ทุ่มโอเคจ้ะ หาที่นั่งก่อนอ้วนก็ครัวปิด4 ทุ่มนะครับ แล้วบรรยากาศรอบๆนะฮะ
ตั้งใหม่ไม่ได้
ฮะ
ตั้งใหม่เลย
จะเอาริมทะเลอ่ะ อ๋ออยากได้ริมทะเลอะพี่
ตั้งใหม่ได้
โอ้โห นะฮะ ก็เจ้าของร้านอัธยาศัยดีนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศก่อน6 โมงนะฮะ ระหว่างที่ผมมานี่เขากำลังกลับกันนะครับเราสวนทางกันนะฮะ ก็เส้นของโคนก็เหมาะกับหาเวลาช่วงเวลา 2-3 ชั่วโมงครับขี่รถเล่นนะฮะหาอะไรทานกัน นะครับ ก็ พอมี Vstrom ก็ทำให้ทุกอย่างมันเดินทางง่ายขึ้นนะฮะอะไรก็ดูไม่ไกลไปหมดเลยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ นี่ทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวกลับบ้านก็ขี่ Vstrom กลับนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับสปอตไลท์เราพออยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวอาหารกันต่อนะครับผมไปนั่งแป๊บนึงครับผมรอแป๊บ นี่ นะ งานของเก้าอี้ก็ได้ตรงนี้นะครับ หน้าหาดเลยนะครับผม ขอเลือกอาหารแป๊บนึงนะฮะ นี่นะครับผัดชาทะเลโอ้โห น่ากินฝุดๆเบยนะฮะ กว่าจะมานี่ก็ <laughs> แสงหายหมดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเรามานั่งชิลอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องซีเรียส ดีนะไม่หิวมาก บรรยากาศดีโคตร วันนี้ก็ยำไข่แมงดานะครับโอ้โห ไข่เป็นเป้งๆนะครับผม แล้วก็นี่ข้าวผัดทะเลนะครับ ทะเลแน่นๆนะฮะ จานมาเลยนะครับ
ต้องเหลือกลับบ้านแล้ว
<laughs> อะไรนะ
ต้องเหลือกลับบ้านแล้ว
กระซิบกระซิบนะครับว่าต้องเหลือกลับบ้านแล้วฮะสุดท้ายนะครับต้มยำทะเลไหนอ้วนตักกุ้งมาโชว์สักตัวดิ แฟบ เครื่องแน่นๆนะฮะขิงข่าตะไคร้ <laughs> เอาไม่ใช่ อัดซา แน่นๆนะครับกุ้งแน่นๆนะฮะ
อ๋อมีหอยด้วยเหรอ
มีหอยด้วยนะฮะ หอยอะไรวะขอหอยเสียบหอยเสียบนะฮะ ก็อยู่กับบรรยากาศนะครับ The Camper นะครับ ที่หาดเจ้าสำราญนะครับบรรยากาศดีเลยนะฮะ ครัวปิด4 ทุ่มนะครับผม ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ใครจะมาหาหรือว่าจะมาพักสักคืนก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยวทานมื้อนี้เสร็จก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็เป็นวันพักผ่อนง่ายๆกระทัดรัดกระทัดรัด1 วันนะครับ ใครจะตามรอยได้นะครับผม สวัสดีวันหยุดนะครับของคนอื่นนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย